พอดีแวะมาตรงนี้นะฮะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะฮะตรงอู่ทองนะฮะเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเราเข้าไปดูกันนะฮะ Here is an National Museum of อู่ทองโอเค Museum นะ National Museum พิพิธภัณฑ์แห่งชาติโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในก่อน I'm entering the place. ตอนนี้ผมอยู่ในตัวอาคารของพิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะ I am inside the museum นะฮะ ก็กำลังจะเข้ามาดูมีอะไรบ้างข้างใน Yeah, I'm about to see things inside. โอ้ดูนะฮะข้างในนะนี่บรรยากาศข้างใน This is the environment inside the museum นะฮะ โอ้มี โบราณวัตถุจำนวนมากนะฮะ A lot of antiques here นะคำว่าโบราณวัตถุนะฮะ antiques นะครับ and just the อันนี้เป็น ancient image Buddha นะฮะเป็น พระพุทธรูปโบราณนะฮะ เดี๋ยวผมถามเจ้าหน้าที่นะว่ามันเป็นศิลปะในยุคไหนนะฮะ อู่ทองโอเคฮะอู่ทอง Age นะฮะ The Age of อู่ทองนะฮะ
เนี่ยเขา
นี่นะฮะ
โบราณสถาน
ใครชอบเล่นพระเครื่องไหมฮะ โอ้โหนี่ของแท้เลยนะฮะเนี่ย This is the genuine genuine นะของแท้เลย genuine ไม่ต้องกลัวปลอมเลยนะฮะ It's never the fake one นะ not a sham, not a sham one นะ ดูเลยนะฮะโอ้โห คือผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นพระไม่เป็นหรอกแต่ผมก็ชอบดูความศิลปะโบราณนะ I love the ancient arts นะ and antiques นะฮะพวกโบราณวัตถุต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นสร้อยคอนะ This may be necklaces นะโอเค ใครมาเที่ยวก็เชิญแวะได้นะฮะพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะฮะอู่ทองแถวอู่ทองนี่เองนะฮะ นี่นะฮะ There are many pieces of antiques นะฮะ
ตอนนี้เปิดฟรี
ตอนนี้เป็นช่วงที่เราเข้าฟรีนะ You don't have to pay for the fee นะ don't have to pay for the ใช้คำว่าอะไรดีอะ entrance fee ใช่ entrance fee อยู่ๆสมองก็ตื้อไปเฉยผมนะนึกไม่ออก นี่นะฮะนี่คือ ศิลปะโบราณยุคอู่ทองนะฮะ พวกรูปปั้นต่างๆพวกงานปั้นต่างๆนะฮะ These are the นะฮะ sculpture นะฮะงานปั้นงานแกะสลักนะ the carving นะ the carve นะฮะ นี่นะฮะเป็นเศียรพระนะฮะ เศียรยักษ์เอาเป็นยักษ์นะ This is a giant นะฮะ the giant head, giant head นะ ครุฑนะฮะ ครุฑะนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ผมก็จะดูไปเรื่อยนะโอเค โอ้มีหัวมีเศียรพญานาคเลยนะฮะเป็น Naga's head เป็นศิลปะที่หน้าตาค่อนข้างจะแปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะมันเป็นอะไรที่ ผมก็รู้สึกว่า ดูน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนกันนะ They are adorable. โอเค อ่ะโอเค ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ Just enough for this part.
เราดีนะที่มาเนี่ยเริ่มก่อน
อันนี้เป็นรูปปั้นจำลองนะฮะ the model statue นะฮะ
โอ้ก็เจอ
เป็นการจำลองเหตุการณ์ในโบราณคดีนะฮะ
The matter is with the have
นี่นะฮะก็
เนี่ยมาดูนี่
น่าจะเป็นสมัยยุคธราวดีนะฮะ ธราวดีนะโอเค ก็จะมีป้ายให้อ่านนะฮะเดี๋ยว จริงๆมันมีเนื้อหาเยอะแยะมากมายนะผมคงเอามาลงไม่หมดนะเพราะว่า คงไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นแต่ให้ดูรวมๆแล้วกันนะฮะ ก็ส่วนตัวเดี๋ยวผมก็จะไปศึกษาเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะฮะอันนี้คือพามาดูสถานที่เฉยๆนะฮะ พวกเนื้อหาต่างๆนี่มันลึกซึ้งเราต้องไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพิ่มเติม I need to learn more history นะ ในนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะสมัยทราวดีนะฮะ These are the Tharavadi age นะ the ancient city นะฮะเมืองโบราณของเขาเนี่ยนะฮะโอเค ศิลปะยุคนี้นะฮะ ก็ ใส่กล้องดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ไม่เป็นไรก็ พอเป็นสังเขปแล้วกันนะฮะเพราะว่าคงไม่สามารถเก็บรายละเอียดทุกอย่างได้หมดนะครับ ก็พามาเที่ยวแหละนะโอเค show you some thing possible นะฮะ เล็กๆน้อยๆแล้วกัน I cannot give you all the details นะ โอเคงั้นก็ โอเค ก็คง I may need to leave this place now นะขอออกไปก่อนแล้วนะโอเค บ๊ายบาย see you around.